โอเคครับทุกคนครับก็หลังจากที่เราเปิดตัว SANY กันไปนะครับเฮฮากันไปบึ้มบัมซัมเบ้กันไป วันนี้วิดีโอนี้ผมจะทำตามสัญญาครับขอเวลาอีกไม่นานนะครับผมคุณผู้ชม ผมจะพาคุณผู้ชมเอา SANY ไปขุดบ่อครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมอยากเห็น SANY มาหาปลาตรงนี้ไหม <laughs> คอมเมนต์ไว้ดิ เดี๋ยวผมจัดให้คุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวผมจัดให้นะครับ อุ๊ยเอา วันนี้ผมจะเอา SANY ออกงาน ตัวนี้ครับ เป็น SANY ผมซื้อ SANY ไว้หรือยังวะยังเนาะในสำหรับแมปนี้ยังนะครับผม ยังนะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเราจะไปซื้อ SANY เอางี้เดี๋ยวเราไปรับ SANY กันเลยดีกว่าปะ เบาแล้วมันพูดแล้วไม่ขลังครับคุณผู้ชมครับ อุ๊ยโอ้โหไอ้นี่หายว่ะเราต้องไปบ้านก่อนเหรอ หมู่บ้านเราอยู่ตรงนี้ว่ะ เราต้องไปเอา <coughs> หางเขียวออกจากบ้านก่อน วันนี้ผมจะย้ายไปผมจะย้ายเป็น SANY 2คันนะคุณผู้ชม ผมจะย้าย SANY ไปทั้งหมด2คันนะคุณผู้ชมครับ เราจะย้าย ทั้งหมด2คันนั่นก็คือ305แล้วก็ 500H เลยครับคุณผู้ชมครับ <coughs> แน่นอนครับคุณผู้ชม เราต้องไปรับที่ ผมมีไอ้นี่กี่คันวะ หางเขียวมีอันเดียวนี่หว่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปรับที่โชว์รูมครับคุณผู้ชมครับโชว์รูมใกล้บ้านเราครับเดี๋ยวลองว้าไปที่ใกล้ๆบ้านเลย เพราะว่าวิดีโอนี้ผมจะย้ายนะเวลาเรามีจำกัดครับคุณผู้ชมครับ ไป วิดีโอนี้ย้ายเฉยๆนะคุณผู้ชม ไม่มีการอาจจะไม่มีการทำงานนะเพราะว่า ค่อนข้างที่จะไกลอยู่เหมือนกัน เอ้า เว้ยโอ้เริ่มใหม่เลยอะไรวะเนี่ย ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับพี่ผมกลัวครับพี่ ไปครับไป โอเค แวบ อุ้ยโทษครับเฮ้ยเขาผิดซอยเขาผิดซอยพัวโอ้โห เขาผิดซอยโทษโทษโทษมันทางไปไหนก็ไม่รู้น่ะ นู่นทางเข้าอยู่นู่นไอ้บ้า SANY อยู่ไหนครับ SANY โอ้โหมาเบิก SANY ครับออกรถใหม่ SANY เนาะผมรีวิวไปแล้วนะครับผม รีวิวเสร็จปุ๊บเดี๋ยวถัดมาผมก็มาทำการ มาย้ายไปขุดเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำงาน เงินผมก็มีไม่ค่อยเยอะซะด้วยมี5 ล้านเองอ่ะ ผมจะซื้อเลยนะคุณผู้ชม นี่หุย SANY <coughs> ผมจะซื้อเลยนะ ก็จะมี SANY 500 H ครับเอาไว้ ตักดินมันจะได้แบบว่า ได้เยอะๆแล้วก็มี SANY 305ตัวนี้30 ตันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปขุดสระไปเปิดบ่อใหม่เลยครับทุกคนครับไม่ต้องห่วงผมเลยครับ ผมจะพาคุณผู้ชมเปิดบ่อเลยครับไม่ต้องห่วงครับแค่นั้นแหละ ผมจะพาลองรถใหม่แล้วก็เปิดบ่อใหม่เลยครับผม วันนี้ขออนุญาตเป็นเสียนะคุณผู้ชมแหมเป็นเสียหล่ะก็นะตอนนี้ที่ผมอัดอยู่ 4 ทุ่มจะ 5 ทุ่มแล้วนะครับผม หรือ นี่ ตอนที่ผมอัดอยู่ดี เรียกได้ว่าดึกอยู่นะคุณผู้ชม ก็ค่อนข้างที่จะดึกนะครับผม ก็เสียงดังไปเถอะช่างมันผมไม่ได้ยินอยู่แล้ว ไม่รู้ใครจะมานั่งฟังนะเวลานี้นะไม่มีใครมานั่งฟังหรอกนะครับผม เขานอนกันหมดแล้วพูดไปเถอะนะครับผมพูดไปเถอะ ตะโกนอะไรก็ตะโกนไปเถอะนะครับผม แล้วก็ <coughs> มันเป็นงานอ่ะเนาะจะทำไงแล้วก็ผมจะเอาหางเขียวไปอีกหางหนึ่งนะครับคุณผู้ชม ผมจะซื้อหางเขียวมาด้วย ลด 15% ครับเงินเรายังเหลืออีกตั้ง5 ล้านอ่ะ เอาเฮ้ย เราหางเขียวมึงมาโผล่ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ยโอ้ยบ้าเอ้ย เอาแล้วมึงไม่ไปนู่นแล้ว โอ้ยนี่มึนอะไรของมันวะเนี่ยโอ้ นะครับผม หางเขียวมาอยู่ตรงนี้นะครับผม อันนี้เมืองบนนะที่เราอยู่ตรงนี้คือเมืองบนนะครับผม มาเลยอีคือ DLC มันออกช่วงประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะครับผม 3 ทุ่มกว่าๆนะครับ เกือบ 4 ทุ่มนั่นแหละ 3 ทุ่มครึ่งนั่นแหละนะครับผม แล้วก็ผมได้ก็เลยได้มาอัดเพราะว่าผมจะต้องลงตอนเช้าไงคุณผู้ชม นะต้องลงตอนเช้านะตอนเช้านะครับผม โอเคขออนุญาตวาร์ปบ่อยๆกันนิดนึงนะคุณผู้ชมครับนะไปเดี๋ยวเราจะเอารถขึ้นทั้งหมด2 คันนะคุณผู้ชมครับ มาเดี๋ยวเราพาขับขึ้นเลย วิดีโอที่แล้วเราพาขับไปแล้วนิดๆหน่อยๆครับเดี๋ยววิดีโอนี้จะยาวๆเลยครับทุกคนครับที่หลังจากนี้ก็คือยาวเลยครับผม SANY กันยาวๆเลยครับต้องบอกไว้ก่อนว่าอันนี้มันคือไม่ใช่ mod นะคุณผู้ชมมาเดี๋ยวขับรถกันเลย ไป คันนี้ผมให้ ไป9นะครับ9คะแนนเต็ม10นะครับคุณผู้ชมในวิดีโอที่เปิดตัวนะยังไม่นับวิดีโอการทำงานอะไรนะครับ ได้ไป9คะแนนอะแค่ feeling แรกนะ feeling แรกได้แค่9อ่ะ อันนี้ feeling การขับเลยนะ อันนี้คือ feeling การขับเลยนะขับทำงานเลยนะ มาดูว่าจะได้กี่คะแนน หมุนชูมือขึ้นแล้วก็หมุนหมุนหมุน ตอนนี้ยังไม่เจอบั๊กนะครับผม <coughs> ความเร็วก็ ก็ได้อยู่นะไม่ถึงกับแย่นะครับ โอเคไป เราไปเอา ตัว โอ้มีรถไฟนะครับ 3.5 นะครับตัวนี้จะตัวรองตัวนั้นนะครับ คันนี้ก็ไว้แต่ง slope เขี่ยดินนะครับผมคันนั้นก็ไว้ขุดนะครับ เดี๋ยวจะเอาพวก JCB พวกแคทไป ด้วยนะครับ ไปคุณผู้ชม คือถ้าเราขับจอยเราจะรู้น้ำหนักรู้ความเร็วนะครับว่ารถคันนี้มันหนักเท่าไหร่เอ้ยหนักยังไงไปยังไงนะครับ คันนี้คือได้8นะครับคุณผู้ชมคันนี้ได้เต็ม8นะครับได้8คะแนนเต็ม10เต็ม10ได้8คะแนนอ่ะ หักตรงไหนงั้นเหรอ เผื่อคนยังไม่เข้ามาดูครับหักตรง มันหักตรง บูมครับตรงบูมลงได้ต่ำมากครับโคตรกากเลยดูดิ สุดแล้วเนี่ยเห็นไหม บูมลงได้ต่ำมากครับไม่เหมาะสำหรับการขุดลึกๆครับผม แล้วก็ อาร์มครับอาร์มเข้าได้ไม่เยอะ เข้าได้ยังไม่สุดครับ มันต้องเข้าได้อีก มาอีกนิดนึงนะครับ ประมาณเมตรหนึ่งเข้ามาได้อีกเมตรหนึ่ง อันนี้ดูดิมันเข้าได้ไม่สุดอ่ะมันก็ทำแบบ มันก็ได้อย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะดูท่ามันจะดูแปลกๆเห็นไหม นะครับผม ท่ามันก็จะดูแปลกๆหูแปลกๆตาไปนะครับผมมา ดูดิท่าจอดโอ้โห ไหนดูดิจอด อันนี้ล็อกยังมึงล็อกยังเนี่ยเฮ้ย ฮะ ไม่ใช่เอ้า ฮะเดี๋ยวไอ้นี่ล็อกไม่ได้คุณผู้ชมเดี๋ยวผม ไอ้ตัวนี้ล็อกไปแล้วนะ <coughs> แต่อันนี้ยังล็อกไม่ได้เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้นหรือว่ามันต้องเอาอันนี้อย่างเดียว เกิดอะไรขึ้นอันนี้เกิดอะไรขึ้นงงผมงง เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยว อ๋อมันต้องหันหน้ามาฝั่งนี้เหรอ โอ้โหไอ้บ้าใครเขาขึ้นรถแบบนี้กันโอเคขออนุญาต วาร์ปหนึ่งคันวิ่งหนึ่งคันแล้วกันนะคุณผู้ชมอะ ขออนุญาตวาร์ปหนึ่งคันวิ่งหนึ่งคันแล้วว้าย <laughs> มาวันแรกเจอเลยเจอบั๊กเลย มานี่ครับสถานที่ขุดสระเรา <coughs> เดี๋ยวเจอกันตรงนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวไปเอาคันนั้นมานะ โอ้ยคิดถึง คือ JCB ก็ยังเป็นลูกรักเราเหมือนเดิมนะครับแล้วก็แคทก็ยังเป็นพี่รักเราเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมครับ ถึงแม้ SANY จะออกแล้วนะครับผม ก็ยังเป็นที่รักเหมือนเดิมนะครับผม เราก็ยังไม่ทิ้งนะครับคุณผู้ชมครับ ไป วิ่งวิ่งหนึ่งคันวาร์ปหนึ่งคันแล้วกันเนาะจะได้ประหยัดเวลา โอ้ยมาถึงก็จะเอาเลยเว้ย ไปไปไป ไปครับป้าโอ้โหสุดยอดเลย ไปถึงแล้วกันนะโอ้โหแม่งรถใหม่เว้ย เป็น DLC นะเสียเงินซื้อนะราคา200กว่าบาทนะครับคุณผู้ชมครับ ไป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  คือผมชอบเกมนี้มาตั้งแต่ภาคมือถือแล้วครับผม นะครับ ปาปาปา ผมมีทุกวันนี้ได้เพราะเกมนี้อ่ะแต่เป็นภาคมือถือนะ <laughs> นะครับผม <coughs> ไปครับทุกคนครับสบายสบายชิวๆครับทุกคนครับ ไป อีก โอ้ เกาะถนนดีเว้ย เกาะถนนดีเฮ้ย โทษทีแล้วกันเด้อ เสียงตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่ข้างหลังเสียงใครชนใครก็ไม่รู้ช่างมันเถอะ ไอ้พวกโง่ ไม่มองซ้ายครับมองแต่ขวามองแต่ทางไปครับทางรถวิ่งมาไม่มอง <coughs> แล้วก็เกิดอุบัติเหตุเขาก็สมน้ำหน้า <coughs> อุ้ยไอ้นี่หัวหมุนเลยตัวหุ่นเนี่ย หัวหมุนเลยเว้ย ดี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  โอ้ยเกาะกงเกาะกลางก็มีไม่วิ่งแล้วเอา ใครมันมาสอยอะไรวะเนี่ย ไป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  อนาคตคุณผู้ชมเห็นเส้นตรงนี้ไหม อนาคตมีงานแน่นอนครับ 1,000,000%ครับอนาคตมีแน่ ผมรู้ นะครับผมอนาคตยังไงก็มีนะครับผม มีอยู่แล้วนะครับผม มีล้านนะครับผมมีร้อยมีร้อย ลงทางนี้เลยแล้วกันนะ โอ้โหทางก็ตั้งกว้าง มึงก็ไปใส่กับต้นไม้จนได้นะลูกพี่ นะครับผม โอเคครับคุณผู้ชมครับ โอเคคนดูเดี๋ยววิดีโอนี้เอาปิดไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะครับใครชอบใจก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะผม เดี๋ยวเราได้ดูกันแน่นอนครับวิดีโอหน้า กับการขับ SANY เปิดบ่อครับเดี๋ยวพาเปิดบ่อใหม่ ไม่เชิงเปิดบ่อหรอกมันมีหลุมอยู่แล้วก็เป็นการลอกเอาแล้วกันเนาะ นะครับผม โอ้โห เนาะ เป็นการลอกเอาแล้วกันนะคุณผู้ชมเนาะ เอาเป็นพอดีกัน ไปครับผู้ชมสวัสดีครับ